สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์นะนะครับสำหรับประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็แน่นอนเป็นวันที่เรารอคอยเลยนะครับผมสำหรับฟุตบอลทางฝั่งสโมสร ที่จะกลับมาแข่งขันกันอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่พักเบรกช่วงทีมชาตินะครับในช่วงสุดสัปดาห์สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันนี้คู่แรกของเรานะครับผมก็ขออนุญาตไปทางฝั่งฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อนเลยนะครับวันนี้ทางฝั่งของห้างค้ายาไบเออร์นะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดเบอารีนาวันนี้ต้องทำศึกนะครับเจอกับอินซีแดงดำนะครับผมอย่างทางฝั่งของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตของไดโน่ท็อปโมเลอร์นะครับสำหรับกุนซือของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้นะครับผมทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ห้านะนะครับซึ่งต้องบอกว่าฤดูกาลนี้พวกเขาเป็นแชมป์เก่านะครับส่วนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตผลงานฤดูกาลนี้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะคนนี้ครับนะครับผมทางฝั่งของมามุดนะครับตอนนี้เป็นดาวซันโวเลยนะครับโอมามามุดนะครับตัวเนี้ยนะครับต้องบอกว่าของจริงนะครับผมฤดูกาลนี้กดไปแล้วโหเป็นดาวซันโวบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับสำหรับทางฝั่งของโอมามามุดนะครับผมเกมนี้ผมต้องบอกว่าเรื่องของราคามันก็ยังเป็นเลเวอร์ครับนะครับที่มีเรื่องของประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เรื่องของ potential นะครับผมมากกว่านะครับแล้วเกมวันนี้มันเล่นที่เบนะครับมันในในบ้านของห้างค้ายาด้วยนะครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นทางฝั่งของห้างค้ายาแบกในราคาหนึ่งลูกควบ ต้องขออภัยเสียงนะครับเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่สบายนะฮะ เลเวอร์แบกในราคาลูกควบการจ่ายดูจากอัตราการจ่ายการจ่ายของเลเวอร์เป็นการจ่ายน้ำเก้านะครับส่วนการจ่ายไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็จ่ายน้ำเก้าเช็คเช่นเดียวกันนะครับผมคู่นี้ต้องบอกว่า ถ้าดูจากราคาเป็นไปได้ทั้งสองหน้าเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ทั้งสองฝั่งจะทำประตูกันได้นะครับดูเรื่องของสูงต่ำก็เปิดมาชัดเจนนะครับโดยฤดูกาลนี้แฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมหนึ่งที่ต้องบอกว่า ผลิตสกอร์ได้เยอะมากๆนะครับฤดูกาลนี้เล่นไปหกนัดแฟรงก์เฟิร์ตยิงไปถึงสิบสี่ประตูนะครับผมซึ่งนะครับเป็นเป็นรองอ่ะเป็นรองเลเวอร์นะครับกับทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับรวมไปถึงสตุตการ์ดแค่สามทีมนะครับผมคือต้องบอกว่าร้อนแรงนะนะครับถ้าไปเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับผมส่วนทางฝั่งของเลเวอร์นะครับผมฤดูกาลนี้ลงเล่นไปหกนัด แต่ปัญหาของเลเวอร์ฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วถ้าใครติดตามฟุตบอลบุนเดสลีกาคุณจะเข้าใจว่าเกมรับเลเวอร์ไม่เหมือนเดิมนะนะครับฤดูกาลนี้เกมบุกยังถือว่าจัดจ้านนะครับฤดูกาลฤดูกาลนี้ยิงเป็นรองหลังจากการผ่านไปหกนัดเป็นรองแค่บาเยิร์นนะครับผมซึ่งยิงไปแล้วหกนัดสิบหกประตูนะครับแต่เกมรับ เสียมากถึงสิบสองประตูโดยหมายความว่าในแต่ละเกมนะครับถ้าเฉลี่ยแล้วเลเวอร์ต้องเสียสองประตูต่อหนึ่งเกมทุกนัดนะครับแล้วมาเจอเกมรุกของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่มีความร้อนแรงมีที่มีทางฝั่งของโอมามามุดด้วยโหต้องบอกเกมนี้สนุกแน่นะครับไม่แปลกที่เรื่องของราคาสูงต่ำเปิดมาค่อนข้างแรงนะครับผมไปดูผลงานล่าสุดที่เจอกันสักครู่ครับล่าสุดที่เจอกันมาก็เป็นเลเวอร์ที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยฤดูกาลที่แล้วเลเวอร์อัดไป ห้าหนึ่ง นะครับก่อนหน้านี้สามนัดหลังสุดในการพบกันก็เป็นเลเวอร์ชนะทั้งสามนัดรวดนะนะ โดยล่าสุดที่แฟรงก์เฟิร์ตมาเยือนที่เบนะครับพวกเขาก็โดนไป สามศูนย์ นะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผลงานของเลเวอร์โหต้องบอกว่ามันมีปัญหาจริงๆนะครับผมไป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 เสมอน้องใหม่อย่างโคสไตคีนเนี่ยนะครับทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะนำก่อน สองศูนย์ นะ นะครับผลงานโดยภาพรวมต้องบอกว่าเกมรับครับที่เป็นปัญหาของเลเวอร์เลยนะครับผมฤดูกาลนี้นะครับส่วนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเกมล่าสุดนะครับพวกเขาไปเสมอเสือใต้นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในที่สกอร์ สามสาม เกมนั้นนะบาเยิร์นก็นำก่อนนะ นะครับผลสุดท้ายนะครับไอทรัคไปยิงในนาทีบาปนะครับ สามสาม นะครับผมคุณต้องบอกว่าช่วงหลังแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะ โอ้โหนะครับผมยิงประตูเยอะแต่ก็เสียประตูค่อนข้างเยอะเกมรุกจัดจ้านมากๆนะครับสำหรับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเดี๋ยวดูเรื่องของน้ำมาติ่งสักครู่ครับว่าวันนี้มันจะจัดมาเป็นแบบไหนนะครับทางฝั่งทั้งหลานะครับเลเวอร์แล้วก็ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเลเวอร์น่าจะจัดแบบนี้ครับ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของเลเวอร์วันนี้ไม่มีนะครับชาบี้อลองโซจัดมาในระบบหลังสามคือที่ตามตัวเองถนัดนะครับหน้าเป้าวิกตอร์โบนิเฟสนะครับฟอร์เรตเวียตอเล็กกริลมาโดนะครับเอนริกทางขวาเจเรมี่ฟิมปงกริกชากาฮินคาปี้โจนาธานทาทับโซบานะครับผมส่วนทางฝั่งไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจัดมา สี่สี่สองนะครับโอมามามุดเล่นหน้าเป้านะครับผมก็แน่นอนตัวชูเลยนะครับผมแล้วก็รวมทางฝั่งคริสเตนเซ่นยืนเป็นแบ็คขวานะครับผมมาแทร็ปเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมแต่แฟรงก์เฟิร์ตวันนี้ขาดนักเตะนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของมามุดดาอุดนะครับที่เคยค้าแข่งอยู่กับดอร์ทมุนด์นะครับรวมไปถึงออสการ์ฮอยลุนด้วยนะครับวันนี้ขาดสองคนนะครับสำหรับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคู่นี้ไม่ต้องคิดมากนะนะครับผมถ้าเรามองโดยภาพรวมนะครับบทบาทการเจอกันมา head to head ก็ต้องบอกว่ามีประตูกันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับวันนี้มองว่าสกอร์ทั้งสองทีมนะครับน่าจะเกินสี่ลูกได้นะครับเหมือนที่บทบาทในการเจอกันมานะครับมองว่าทั้งสองทีมโดยเฉพาะเลเวอร์เกมรุกดีจริงแต่เกมรับค่อนข้างแย่และฤดูกาลนี้แฟรงก์เฟิร์ตยกระดับในการเล่นการในการเล่นเกมรุกการสร้างสรรค์ได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่หนึ่งวันนี้ขออนุญาตเลือกสกอร์สูงครับห้างค้ายาไบเออร์นะครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดเบนะครับวันนี้วัดกับอินซีแดงดำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับไปสกอร์สูงในราคา สามจุดห้า นะครับไปต่อคู่ที่สองนะครับเรายกไปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เราชอบครับนะครับวันนี้น้องใหม่อิปสวิตนะครับมาวัดกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับผมต้องบอกว่าคู่นี้ อิปสวิตเป็นน้องใหม่จริงๆเลยนะครับเพราะว่าคือ คู่นี้ head to head ในการพบกันมาอิปสวิตนะครับผมคือเจอเอเวอร์ตันล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสอง ผมมันโคตรนานนะครับผมในการเจอกันนะครับอิปสวิตเป็นทีมที่เป็นน้องใหม่ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด เป็นการเจอกันที่ต้องบอกว่ามีผลนะครับในเรื่องของความมั่นใจด้วยนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ทั้งสองทีมไม่ได้ดีทั้งคู่นะครับโดยล่าสุดอิปสวิตไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและฤดูกาลนี้เป็นหนึ่งทีมที่ยังไม่ชนะใครนะครับสำหรับอิปสวิตทาวน์นะครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับอย่างเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันนะครับล่าสุดไปเสมอสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับผมซึ่งเกมนั้นนะครับจอร์แดนพิกฟอร์ดก็เซฟประตูด้วยนะครับโดยภาพรวมมันคือเรื่องของประสบการณ์ experience ในรายการเวทีพรีเมียร์ลีกยังไงนะครับทางฝ่ายเอเวอร์ตันก็ดูเหนือกว่าและก็เก๋ากว่านะครับแต่บทบาทวันนี้ต้องยอมรับอิปสวิชเล่นในบ้านนะนะครับเล่นที่พอร์ตแมนโรดนะครับซึ่งนะครับวันนี้พวกเขากล้ามาแบกอย่างเอเวอร์ตันในราคาปปนะครับคือต้องบอกว่าถ้าถามเรื่องของความความที่จะต้องมั่นใจในการเล่นเกมรุกเป็นวิถีบอลสมัยใหม่อิปสวิชดูดีนะนะครับเอเวอร์ตันเป็นบอลที่ต้องบอกว่ายังยึดแนวทางการเล่นในระบบแบบเก่าอยู่นะครับวันนี้เรื่องของอัตราการเล่นเกมรุกยังไงวันนี้อิปสวิชน่าจะดูแล้วก็ทำได้ดีกว่าใน เก้าสิบ นาทีนะครับแต่ถ้าถามเรื่องของประตูนะครับมันจะมีเรื่องของประสบการณ์เรื่องของนะครับลูก set piece เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมที่น่าจะแลกกันมันนะครับเพราะว่าหนึ่งเรื่องของราคาหน้าบอลเปิดมาปอเป็นการจ่ายน้ำล้นนะครับนะครับแต่ราคาสูงต่ำเปิดมา สองจุดห้า แล้วเล่นสูงอ่ะเล่นจ่ายแค่น้ำแปดตรงนี้น่าสนใจมากนะครับถ้าเราดูวิธีการเล่นของอิปสวิชเวลาเล่นในบ้านอย่างฤดูกาลเนี้ยที่เขาลงเล่นในบ้านที่เจอแอสตันวิลล่าก็จบ สองสอง เจอฟูลแลมก็จบ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมคือต้องบอกว่าการเล่นในบ้านคือดุเดือดพอตัวนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ต่อเอเวอร์ตันอาจจะเป็นทีมที่มากประสบการณ์นะครับนักเตะมีประสบการณ์เวทีสูงสุดมากกว่าแต่เกมนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายสำหรับเอเวอร์ตันนะครับแต่เอเวอร์ตันก็ยังเป็นทีมที่ต้องบอกว่ามีทีเด็ดทีขาดแล้วก็เรื่องของความเฉียบคมก็ยังมีมากกว่าถ้าวัดอิปสวิชนะเพราะฉะนั้นคู่ที่สองวันนี้ก็ยังเลือกสกอร์สูงครับ นะครับทางฝั่งอิปสวิชเจอกับทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับผมเรื่องของหน้านักเตะวันนี้นะครับผมอิปสวิชน่าจะจัดมา สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับแล้วตัวที่จัดมาก็ตัวที่ขาดก็จะเป็นหน้าเดิมนะครับไม่จะเป็นมูซิโมลูโนโกนะครับรวมไปถึงคาสตานนะครับผมเอ็กเซลอ่าชูเซเบ้นะครับผมอ่าทำวันนี้มิเลนแมคเคนนาจัดมา สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับส่วนเอเวอร์ตันนะครับของซืออย่างชอนไดนะครับวันนี้ก็จัดมาระบบเดียวกัน สี่ สอง หนึ่งก็ขาดตัวเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับเจอร์เบลเบดเวดนะครับผมเจมส์การ์ดเนอร์นะครับอามาโดโบรจานะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของนาธานแพทเทอร์สันวันนี้จัดมาเป็นแจ็คฮาริสันนะครับผมโดมินิกคาร์เวิร์ดเลวินทางฝั่งของเดอะไวท์แม็กนินนะครับผมทางฝั่งของอ่ะนะครับดูกูเร่นะครับมิโคเลโกยืนซ้ายแอดริยังยืนขวาเจมส์ทาสคอฟสกี้นะครับจอห์นพิกฟอร์ดวันนี้ก็ลงค่อนข้างครบนะฮะนะครับแต่วันนี้ยังเลือกสกอร์สูงง่ายกว่าคู่นี้นะครับ สองจุดห้า วันนี้สกอร์รวมกันสามลูกมีแน่นอนคู่ที่สองเลือกสกอร์สูงเดี๋ยวหลังจากสามคู่ที่อาจารย์วิเคราะห์เดี๋ยวอาจารย์จะไปลงบอลสเต็ปสร้างบ้านให้ในกลุ่มนะครับแมนยูชนะไหม เดี๋ <coughs> ยวเจอกันในกลุ่ม คู่ที่สามวันนี้ไปทางฝั่งยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้ทางฝั่งของ ฟูลแลมนะครับวันนี้เปิดสนามเคเวนครอสเทรดนะครับเจอกับแอสตันวิลล่าคู่นี้ต้องบอกว่าดุเดือด นะครับเรื่องของเกรดฟุตบอลนะครับแอสตันอาจจะดูเหนือกว่าในเรื่องของชื่อชั้นผู้เล่นนะครับแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ง่ายแน่นอนเพราะวันนี้ แอสตันวิลล่าต้องไปเยือนที่เครเวนคอสเทรดนะครับซึ่งผลงานของฟูลแลมจริงๆเวลาเล่นในบ้านมันดีมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะ นะครับแล้วการเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้การเล่นที่เครเวนคอสเทรดอ่ะมันกับฟูลแลมทำเงินให้เราบ่อยมากสามนัดที่ลงเล่นในบ้าน <coughs> ชนะเลสเตอร์ เสมอเวสต์แฮมชนะนิวคาสเซิลต้องต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับฟูลแลมนะครับแต่เกมเนี้ยมาเจอวิลล่าซึ่งต้องบอกตามตรงว่า วิลล่าฟอร์มการเล่นฤดูกาลนี้นะครับก็ร้อนแรงมากๆนะครับผลงานในฐานะทีมเยือนคือต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับโดยผลงานล่าสุดของฟูลแลมนะครับผมคือพวกเขาอะนะครับไปแพ้ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสามประตูต่อสองนะครับในค่ำคืนวันนั้นนะครับผมวันนั้นเป็นการวัดความเร็วของทางฝั่งไคลวอลเกอร์นะครับกับอัดรามาตราโอเร่นะฮะ นะครับส่วนทางฝั่งของแอสตันวิลล่านะครับผมล่าสุดไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ นะครับผมก็ เกมนั้นก็ drop ลงไปเหมือนกันนะครับสำหรับวิลล่านะครับถ้าเราดูเรื่องของนักเตะสักครู่ครับ <coughs> ผู้เริ่มจัดมาแบบนี้ สี่ สาม สาม นะครับภายใต้การคุมทีมของมาโกซินวาตัวเจ็บจะเป็นพวกทางฝั่งของซาซ่าลูคิดนะครับคาร์ลอสเวนิซิอุสหน้าเป้านะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของจอสนะครับคูนก้านะครับผมส่วนวิลล่าวันนี้อุนายเอเมรี่ขาดนักเตะอย่างจาคอบแรมซี่โรบินโอเซนนะครับไทโรนมิงแล้วก็บูบากากามาร่านะครับวันนี้หน้าใช้เป็นราคูคิมิเนสนะครับอเล็กอีโอบี้ยืนซ้ายทางขวาเป็นรามาตราเรเอมิลสมิธโรนะครับอันเรสเปเรล่านะครับผมขวาทางฝั่งของโรบินสันยืนซ้ายเตเต้ยืนขวาแล้วก็แบรนเลโนเป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนวิลล่าจัดมา สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับโอลิวัตกินเล่นหน้าเป้านะครับผมมอร์แกนโรเจอร์นะครับจอห์นแม็กกินนะครับโอนาน่ายูริเตอร์เรมองนะครับผมทางฝั่งไบลี่ลูก้าดีนทางขวาเป็นแมตตี้แคสเปาตอเรสนะครับแอฟริคอนซ่าและผู้รักษาประตูเป็นเอมิเรโนมาร์ติเนส คือราคาวันนี้คืออย่างที่อาจารย์บอกนะครับมันไม่ง่ายสำหรับวิลล่านะครับเพราะว่าราคาวันนี้คือชื่อชั้นสูงกว่านะอันดับดีกว่านะครับแต่วันนี้ราคาเป็นฟูลแลมแบกในราคาเสมอจ่ายน้ำแปด น่าสนใจมากนะครับเพราะเกมวันนี้เล่นที่เคเว่นคอสเทรดนะครับวันนี้บอกว่าฟูลแลมไม่น่าถึงขั้นแพ้ลุ้นแค่ว่าชนะหรือเสมอนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่สามต่อเจ้าสัวฟูลแลมของมาโกซินวานะครับในราคาเสมอนะครับเป็นฟุตบอลคู่ที่สามนะครับวันนี้จะฝากไว้แค่สามคู่นะครับในหน้าทางฝั่งอัดคลิปนะครับเดี๋ยวจนาจะลงทางฝั่งฟุตบอลสเต็ปสร้างบ้านให้ในกลุ่มแล้วกันนะครับวันนี้ฝากไว้สามคู่นะครับเหมือนเดิมอาจารย์มีกลุ่มฟุตบอลมาเก๊า วี พี กลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากที่สุดแล้วก็ดีสุดในไทยนะครับลงบอลได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใครเหงาๆนะครับเข้ามาตามในกลุ่มได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายฟุตบอลนะครับอาจารย์ก็เล่นบอลมาตั้งแต่เด็กนะนะครับก็ไม่ได้ทำงานหากินกับบอลนะครับผมก็ต้องบอกว่าเราแม่นอยู่แล้วนะครับไม่จะเป็นบอลสดท่านเล่นด้วยความที่มีสตินะครับไม่โลภมากยังไงก็กำไรนะครับวันนี้สามคู่มีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันครับ โดยคู่แรกนะครับห้างค้ายาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอินซีแดงดำวันนี้วัดไปที่สกอร์สูงครับ สามจุดห้า สอเสือคู่ที่สองอิปสวิชเจอเอเวอร์ตันคู่นี้ก็เลือกสกอร์สูงเหมือนกันนะครับผมในราคา สองจุดห้า นะครับส่วนคู่ที่สามต่อฟูลแลมนะครับในราคาเสมอนะครับต่อฟูลแลมในราคาเสมอวันนี้ฝากไว้สามคู่เหมือนเดิมเข้ากลุ่มแอดไลน์ แอท อาร์ บี หนึ่ง หนึ่ง แล้วทักอาจารย์นะครับผมอยากเข้ากลุ่มมาเก๊า วี พี วันนี้ฝากไว้สามคู่นะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามวันนี้อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อในกลุ่มวันนี้กราบลาเท่านี้สวัสดีครับ